การหายไปของเขาในครั้งนี้นะคะมันบ่งบอกถึงอะไรสำหรับใครที่แบบมาเจอนะคะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะเดี๋ยวไม้พี่ไพ่นะคะทำนายสถานการณ์กันดูซิว่าเป็นยังไงคุณอาจจะฟังคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสนะคะหรือว่าจริงจังกับคำทำนายนะก็ขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปก็แล้วกันนะคะส่วนใครที่ฟังคลิปนี้จนจบนะแล้วก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะอยากพูดคุยอยากปรึกษานะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักมาจองคิวกับแม่หมอได้นะคะแม่หมอตอบแชทเร็วมากนะคะเหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากจะดูดวงนะคะคนงบน้อยนะคะก็สามารถดูดวงกับแม่หมอได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวไว้ไพ่ทำนายสถานการณ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะการเงียบหายไปของเขาเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรกันแน่นะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นมา แม่หมอรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังทดสอบเราเลยอะ ทดสอบความรู้สึกของตัวเขาเองแล้วก็ทดสอบแบบความรู้สึกของเราว่าเราจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนกับการหายไปของเขานะคะแล้วก็ทดสอบตัวเขาเองด้วยเช่นเดียวกันว่าการหายไปในครั้งนี้ เขาจะอดคิดถึงเราได้ไหมนะคะถ้าสมมติว่าเขาอดคิดถึงเราไม่ได้เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนนะคะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะณตอนนี้เหมือน สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดเขากลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันไปต่อกันจริงๆเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบที่เขาแบบคิดเอาไว้หรือเปล่าเหมือนเขากลัวการเปลี่ยนแปลงด้วยถ้าแบบ กลับมาชัดเจนกลับมาจริงจังนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะแย่ลงกว่าเดิมนะคะเหมือนเขาเองก็เป็นกังวลในเรื่องนี้มากๆนะคะแม่หมอรู้สึกว่าการเงียบหายไปของเขาเนี่ย บ่งบอกถึงความคิดถึงด้วยนะคะ เขาคิดถึงเราณตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่าการเงียบหายไปของเขาเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะเหมือนเขาอยากทดสอบหัวใจของตัวเองด้วยว่า เขาต้องการเรามากน้อยแค่ไหนนะคะแต่แม่หมอก็รู้สึกว่าเขาต้องการเรามากๆแหละนะคะแค่แบบว่า แค่อยากทดสอบหัวใจของตัวเองแล้วก็ทดสอบเราเท่านั้นว่าถ้าเขาเงียบหายไปเลยเนี่ย เราจะเป็นแบบไหนปฏิกิริยาเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนท่าทีของเราจะเป็นแบบไหนหรือว่าเราจะเลือกที่จะไปคุยกับคนอื่นเลยไหมอะไรแบบนี้เหมือนเขาพยายามที่จะทดสอบเราด้วยแล้วก็พยายามที่จะทดสอบใจตัวเองด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการเรามากแค่ไหนและก็ทดสอบว่าเราเนี่ยสำคัญต่อเขามากแค่ไหนด้วยแต่แม่หมอก็รู้สึกว่า เราโคตรสำคัญกับเขามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเงียบหายไปของเขาเนี่ย เขาเองก็มีความรู้สึกกลัวด้วยนะคะกลัวว่าเราจะไปรักคนอื่นกลัวว่าเราจะไปคุยกับคนอื่นนะคะอีกหน่อยเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะคะการเงียบหายไปของเขาเนี่ยไม่ใช่อะไรแค่ทดสอบเราเท่านั้นนะคะเหมือนเขาจะทนความคิดถึงเราไม่ไหว ในตอนนี้เหมือนกำลังแบบลังเลใจอยู่จะติดต่อกลับมาดีไหมนะคะหรือว่าจะทำอะไรดีจะมาเจอเลยไหมหรือว่า จะทำยังไงดีนะคะเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะคะและแม่หมอเชื่อว่าตัวเขาเนี่ย จะไม่ยอมไปไหนจากเราแน่นอนจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเราตรงนี้คอยดูแลคอยปกป้องเราอยู่ตรงนี้นะคะเพราะเขาน่าจะรู้ใจของเขาแล้วว่าเขาขาดเราไม่ได้และใจของเขาเนี่ยต้องการเรามากๆนะคะ เขารักเรานะเขาอยากสร้างอนาคตร่วมกันกับเรานะคะเขาขอแค่ทดสอบเราเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วก็ทดสอบหัวใจตัวเองนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนมันจะรู้สึกแบบไหนนะคะ และที่สำคัญแม่หมอรู้สึกว่าเขาคิดถึงเราหนักมากนะคะการหายไปของเขาบ่งบอกว่าเขารู้สึก โหยหาเขารู้สึกคิดถึงเขารู้สึกต้องการเรานะคะถ้าแบบว่า เงียบหายกันไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยในเร็วๆนี้หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการเงียบหายไปของเขาไม่ใช่อะไรเขาแค่ทดสอบหัวใจของตัวเองแล้วก็ทดสอบความรู้สึกของเราเท่านั้นนะคะว่าเราจะมีปฏิกิริยาอะไรและเราจะ ทำยังไงต่อนะคะต่อไปนี้ เขาจะกลับมา take action กับคุณและเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะเขาเขาจะไม่กลัวอะไรแล้วนะเพราะว่าถ้าผ่านบททดสอบนี้ไปได้เขาก็จะไม่กลัวอะไรแล้วนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่นะก็ขอให้คุณจงน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปก็แล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ